มีดของใครอะ มาเจอมีดใครอะ แล้วก็นี่ก็ข้ามไปพอดี เขาลืมไว้หรือเปล่าเราของใครหล่นไว้
ไม่รู้เจอตรงนี้พอดี เก็บตรงนี้นะ
เดี๋ยวมีคนมาเหยียบโดนนะ
เก็บเลย ล็อกเลย
ไว้ข้างๆต้นไม้ไหม
เดินไปนู่นละ ตกใจหมด
เดี๋ยวเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับวาหวานพาเพลินนะคะ วันนี้วาหวานพาเพลินก็มากับแสงเดือนนะคะ เราจะเข้าป่าไปหาเห็ดกันนะคะ
ใช่
ซึ่งเป็นครั้งแรกของเราสองคนนะ ไม่รู้ว่าจะหลงป่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ <laughs>
หาเห็ดก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ได้ไม่ได้รอลุ้นกันไปนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปข้างหน้าในป่านะคะ แล้วก็ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวาหวานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้วาหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าป่ากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะข้ามน้ำตรงนี้ไปนะคะ ลึกหน่อย วันนี้น้ำเยอะมาก เพราะเมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อวานก็ฝนตกเกือบทั้งวันเลย
ค่อนข้างที่จะแรงเนาะ
แรง
ขอให้เจอเห็ดนะ เป็นครั้งแรกของเราสองคนถ้าเจอไม่ถึง
<laughs>
ภาพถึงอะไร
ไปรอดหรือเปล่าไม่รู้อาจจะไปแล้วกลับมาไม่ได้นะ จะต้องกลับมาให้ได้นะ หาทางกลับให้ได้
เราช่วยกันจำเส้นทางด้วยนะ ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมาเลยค่ะพี่
เราก็ อยากลองหาประสบการณ์ เนาะหาเห็ดด้วยตัวเอง
ไม่ลองไม่รู้นะคะ
ไม่ลองไม่รู้
ช่วยกันดูเส้นทาง ที่เรามาลุ้นกันว่า
อันนี้ที่ครั้งที่แล้วที่หวานมาแล้วฝนตกแล้วเราไม่ได้ไปต่อนะคะทุกคน
ไปทางไหน ตรงนี้เหรอ
วันนั้นมาอยู่แค่ตรงนี้นะคะ หลบฝน ได้แป๊บเดียวสุดท้ายเราก็ต้องเดินกลับ เพราะว่าฝนตกหนักมาก กลับบ้านนี่คือแฉะหมดเลย
มันค่อนข้างที่จะครึ้มเนาะ
ฮะ
มืดครึ้มเราต้องคอยแบบ ดูดี
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นข้างหน้ากันนะคะ
ไม่รู้ว่า
ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่า
เขาหาเห็ดกันยังไงเจอเห็ดเขาน่าจะเจอแบบ เขาน่าจะรู้ที่อะเนาะ
ใช
ว่าเห็ดมั่นขึ้นตรงไหนบ้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะเพราะยังไม่เคยหา นี่ก็เดินตามตูดกันคิดว่าจะเจอไหมคะ
แล้วก็เดินไปไหนต่อ ไม่รู้
ไม่รู้ ค่อนข้างที่จะรกนิดนึง
นี่
ต้องไปดูบ้าง
ไม่รู้ว่า ทางมันตันแล้วหรือเปล่านี่ไม่รู้เลย
เดินไปอีกได้แบบ
เราลองไปดูข้างบนตรงนี้ไหม ฮะ อะไรอะ มีดของใครอะ มาเจอมีดใครอะ แต่กันนี่ก็ข้ามไปพอดี เขาลืมไว้หรือเปล่าเราของใครหล่นไว้
ไม่รู้เจอตรงนี้พอดี เก็บตรงนี้
เดี๋ยวมีคนมาเหยียบโดนนะ
เก็บไว้ ล็อกเลย
ไว้ข้างๆต้นไม้ไหม
เดินไปนู่นแหละ ตกใจไหม ลองดู
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะคะเราก็ต้องลองดูนะคะค่อยๆหา มืดมากทุกคน เดี๋ยวเราลองหาก่อนนะคะ นี่ทุกคน มาเจอไข่อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยสองฟองอ่ะ มันเป็นไข่งูหรือเปล่าคะ หรือว่าไข่นก น่าจะเป็นไข่งูนะ นี่
ไข่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นไข่งูเปล่า มีอยู่สองฟองเนี่ย
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่อันนิดเดียว
น่ากลัวนะ
ใช่ไหม เนี่ย มันคือไข่อะไรอะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ นี่ไข่อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
รู้ไหม ไข่งูไหมไม่กล้าจับด้วย
นกเปล่ามันทำรังแบบเนี้ยหรือว่ารังมันตกลงมาหรือเปล่า
ไม่น่าจะ ปกตินกมันก็ต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม
ไข่อะไร
ไข่อะไรไม่รู้ ตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดนะคะ
<laughs> คิดว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดไหมเนี่ย
ดูไปดู <laughs> แต่มาเจอไข่เฉยๆ
เนี่ยถ้าเราไปทางแก่งชะแมวมันเป็นทางที่แบบขึ้นง่ายเดินง่ายกว่า ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะรก
นี่นะคะทุกคนเราเจอเห็ดอันนี้ ไม่รู้ว่าใช่เห็ดโคนหรือเปล่านะมันเน่าแล้วมันโดนฝนนี่นะ หวานก็เลยลองขุด หลุมดูนะคะว่าเผื่อมันจะมีเห็ดเนาะ หาไม่เจอหรอก เจอเห็ดอะไรไม่รู้มันเห็ดเมาหรือว่าเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย ก็เลยลองขุดดูว่าเพื่อเจออะไรตรงนี้ มันมีเห็ดเน่าอ่ะไม่ชัวร์ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดโคนหรือเปล่า ไม่เจออะไรเลย นี่นะคะทุกคน สุดท้ายเราก็ไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้มีคนมาหาเห็ดเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ชายนะ เสียงผู้ชายมาหาเห็ด แสงเดือนบอกว่า มีผู้ชายมาหาเห็ด มีคนมาเต็มป่าเลยนะคะ ไม่เจอเห็ดโคลนค่ะ เจอแต่คน เดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเริ่มจะหมดแรงละ กินข้าวไหนตรงนี้ไหมหรือว่าตรงไหน ค่ะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวตรงนี้นะคะ หน้าที่เด็ดใบอะไรนะ ใบบอนนี่ แสงเดือนจะทำหน้าที่เด็ดใบบอนตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไปหลังมีก่อน เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จว่าจะไปหาอีกที่หนึ่งนะคะ ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
นี่เดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนี้แหละ
โอ้อะไรเต็มกระเป๋าเลย
เหมือนเดิม นั่งกิน เอา feel เหมือนเดิม
แบบนี้
เออน่ากลัวมาก โอ้
ห่อขนมมาด้วย
ห่อขนมมาด้วย
นี่นะคะ นี่ปลาทอดกับข้าววันนี้มีเยอะเลย
อืม ได้ แต่เราเอามาไม่เยอะเลย <laughs> ทำไม่ทัน
น้ำพริกงาอร่อยมาก ลองชิมดูแล้วก็เผ็ดมากด้วย
อืม น้ำพริกเผาใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ไม่เชิงว่าน้ำพริกเผา มันรสชาติคล้ายๆน้ำพริกเผา
อืม
แต่กลิ่นก็ไม่ค่อย
อ่ะนี่ ซื้อมาเหรอ
แม่ทำ
อ๋อ อร่อยมาก
เผื่อใครสนใจอยากกินน้ำพริกนะคะ เดี๋ยว ให้แม่ทำขายนะคะ
อืม
มาหารายได้ให้แม่นะ
อืม เนี่ยกินกับผัก
ลูกเนียนค่ะ น้ำพริกจะออกหวานๆเค็มๆนะ
นี่เพิ่งกินครั้งแรกลูกเนียงทอดใช่ไหม ยังไม่เคยกินนะคะพี่ ลูกเนียงทอด อืมอร่อย มันจะคล้ายๆขนุนเนาะ ลูกขนุนต้มอ่ะ
เม็ดเหรอ
อืม เม็ดขนุนต้มอ่ะ บางทีก็แบบมีเด็กขึ้นมาจบแล้ว เรา102ปี ใครประหยัดน้ำนะ เสียงอ่ะมันอิ่ม
นอกจากใครบ้าง
อร่อยมากๆ
โอ้ย โอเคเอา
ช่วงนี้พี่ๆก็จะเห็นเรา กิน บ่อยหน่อยอ่ะ ก็ยังเข้าในป่าเป็นอะไรที่อร่อยมากๆจริงๆเนาะ อยู่ในบ้านไม่ค่อยกินนะคะวันๆถ้าอยู่ในบ้านตอนนี้เราก็กินอย่างอร่อยอร่อยแล้วนะคะพี่เรากินเสร็จแล้วคืนยังกินไม่เสร็จ
แสงเดือนกินไวมาก
เพราะว่าเราหิวมาก เราหาเห็ดจะไม่เจอเห็ดนะคะพี่ๆก็เลยต้องยุติการหาเห็ดเลยมานั่งกิน กินเสร็จก็ไม่ได้ไปหาเห็ดต่อค่ะกลับบ้าน ขนาดคนที่เขาหาเห็ดเก่งเขายังหาได้ยากเลยนะ แล้วเรา ที่หาไม่เป็นก็อย่าไปคาดหวังกับ ตัวเองค่ะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่ามานั่งกินแล้วสบายใจแล้ว ถึงไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็ได้กิน ต่อไปเราก็จะกลับบ้านแล้วก็ กลับไปทำนู่นทำนี่ต่อนะคะพี่ๆฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปด้วยนะคะช่วงนี้พี่ๆก็จะเห็นเรานั่งกินบ่อยก็ไม่มีอะไรนะคะก็มีแต่เดิมๆน้ำพริกผักแค่นี้เราก็ happy แล้วค่ะแล้วก็อร่อย
อร่อยมาก
เนาะ อร่อยมากไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ <laughs> พี่ๆลองดูนะลองเดินป่าแล้วก็ ไม่มีใครว่างเท่าเราแล้วค่ะ คนที่จะเดินได้คือคนที่ว่างจริงๆเนาะ แต่มันอร่อยจริงๆมันสนุกสนานมัน happy นะคะที่ได้มาทำอะไรแบบนี้ คือ ชอบ มานั่งกินอะไรแบบนี้มันกินได้เยอะถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเรากินได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็รู้สึกว่าได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆมานั่งเล่นมาเที่ยวก็คือที่นี่ก็คือธรรมชาติดีมาก ถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจจะมาเที่ยวสวนผึ้งก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็ติดต่อเรามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นไกด์
ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ปากแดงเลยค่ะ กินน้ำพริกเผ็ดมาก
ใช่
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน พอดีว่าไม่ไปหาเห็ดแล้ว <laughs> แสงเดือนไม่ไหวแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ไปแล้ว
อิ่มแล้วก็กลับบ้านกัน่ค่ะ
ใช
เพราะว่าเราก็หาเห็ดไม่เจอนะ ขนาด คนที่เขา เข้าป่าเป็นนะเขายังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ